สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมะนังสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมา ทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมา สีลังวิโส ทะเย
สาธุ
ของเจ้าคือบ่
ค่ะต้องตั้งทางไหนค่ะค่ะต้องตั้งมา เดี๋ยวเทียนหยดไปแล้ว
อืม มันต้องไอ้
นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็รอพระคุณเจ้านะครับ
มีพลาสติก มาเวียนเทียนค่ะ อันนี้วัดอะไรตัว
กระทิงวัดกระทิง
วัดกระทิงทอง เพื่อนดิฉันชอบทำบุญค่ะ เนี่ยคนอิ่มบุญ คนหน้าตาอิ่มบุญ ทุกครั้งที่มีงานอะไรต่างๆ ก็ทำบุญกับเธอได้นะคะ เปิดร้านคุณอุ้ม กาแฟโบราณ หาดจอมเทียนซอยสองหน้าธนาคารกสิกรไทยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากทำบุญอย่างเป็นโรงทานต่างๆ นางก็จะทำทุกวันพระสำคัญเนาะ ก็สามารถไปร่วมบริจาคได้ ช่วงนี้ก็มีทำไอ้
นะครับในขณะที่ทาง
ดอกไม้ต้นไม้ รายได้ทั้งหมดเอาไปที่โรงทานค่ะ โอ้ย เวียนเทียนค่ะ เวียนเทียน ที่วัดกระทิงทอง หาดกระทิงทอง หาดจอมเทียนค่ะ ซอยสิบนี่แหละประมาณ ก็มาทุกปีนะคะ ยี่สิบสามสิบปีแล้วประมาณ มาตั้งแต่ตอนเด็กๆจนปัจจุบันก็เหมือนเดิมค่ะ
นะครับในรอบที่หนึ่งให้ท่านระลึกนึกถึงในพระพุทธคุณนะครับ
คนบางคนเขาก็มากับแฟนต่างชาตินะคะ
ครับในรอบที่สองให้ท่านระลึกนึกถึงในพระธรรมคุณนะครับ
เยอะ อืม
ครับในรอบที่สามซึ่งเป็นรอบสุดท้ายนะครับให้ท่านระลึกนึกถึงในพระสังฆคุณนะครับ
อืม เพื่อนหายอ๋อละมุดจริงๆตัวนั้นอ้าวหมากละมุดเธอหมากละมุดอืม อันนี้รูปหัวก่อนจ้ะ
นะครับครบสามรอบแล้ว ให้ท่านนะครับนำดอกไม้ธูปเทียนไปวางณจุดใดจุดหนึ่งที่ฐานพระอุโบสถนะครับหรือจะเป็นในลำดับต่อไป ก็ขอเชิญทุกท่านได้ร่วมกรวดน้ำ เพื่ออุทิศกุศลผลบุญให้กับบุพการีครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับและเพื่อความสุขความเจริญกับตัวท่านและครอบครัวนะครับหลังจากนั้นก็รับพร หลังจากพิธีกรวดน้ำรับพรเสร็จเรียบร้อยนะครับทางพระคุณเจ้าพระครูวินัยทรจรุติสาโร เจ้าวาดวัดใหม่กระทิงทองนะครับจะทำพิธีสวดเจริญชัยมงคลคาถาพระทางพระคุณเจ้าหลวงพ่อนะครับก็จะทำพิธีประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่านนะครับ สำหรับสาธุชนคนใจบุญที่ไม่ได้ขึ้นมา บริเวณด้านในพระอุโบสถนะครับก็ให้นั่งรอรอบๆพระอุโบสถนะครับหลังจากกรวดน้ำรับพรเสร็จเรียบร้อยทางหลวงพ่อก็จะ ลงทำพิธีประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับทุกๆท่านนะครับ
ขึ้นข้างบนเนาะ อยู่นี่แหละ ขึ้นข้างบน
มีคนขึ้นข้างบนเหรอ
ก็ก็ในอุโบสถเต็มเลย
ได้เดี๋ยวห้างก็พรมตรงนี้
นี่แหละเนาะ